เย้วันนี้เรามาลองเสื้อที่เพิ่งซื้อมาดีกว่าครับชุดนี้เมื่อกี้ตอนลองแบบสุดยอดมากๆสวยเลยเท่มากนะครับ แต่ <laughs> เป็นไงพอลองเสื้อผ้าที่บ้านแล้ว ทำไมมันมัน มัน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 ไม่เหมือนตอนลองที่ร้านของเขาใช่ไหมครับใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างครับว่าเราไปลองเสื้อผ้าในร้านครับใส่แล้วทำไมมันดูดีขนาดนี้เห็นแล้วอยากซื้อเหลือเกินเฮ้ยทำไมเรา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 หล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเราสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหกลับถึงบ้านเท่านั้นนะครับเจอกับความเป็นจริงครับว่า ไม่น่าใช่ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาใช้ความรู้เรื่องของแสงเรื่องของกระจกเรื่องของการสะท้อนนะครับรวมถึงอารมณ์ของมนุษย์นะครับในการที่จะหลอกสมองของเราครับให้สุดท้ายแล้วซื้อเสื้อผ้าและกลับมาใส่ที่บ้านก็เอ้าทำไมมันสวยน้อยลงใครอยากรู้เรื่องสนุกเกี่ยวกับแสงนะครับมาเจอกันที่รายการสอนศาสตร์ Physics ครับ วันนี้พี่แม็กจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องของแสงนั้นมีที่มาจุดเริ่มต้นของความรู้อย่างไรเราเริ่มใช้กระจกตั้งแต่เมื่อไหร่และกระจกนั้นหลอกตาเราได้อย่างไรมาเริ่มต้นจากคำว่าแสงกันก่อนครับพูดถึงคำว่าแสงเนี่ยเราเคยเรียนตั้งแต่ตอนประถมจริงไหมแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นจะมีการเดินทางด้วยความเร็วที่สูงมากความเร็วของแสงถึงสามร้อยล้านเมตรต่อวินาทีเลยนะครับเร็วสุดๆไปเลยครับและแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหมายความว่าแสงไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางในการเดินทางนะครับแสงสามารถเดินทางผ่านที่ว่างเปล่าได้เช่นสูญญากาศครับไม่เหมือนกับเสียงทุกคนจำได้ไหมเสียงต้องอาศัยตัวกลางครับไม่ว่าจะเป็นโมเลกุลของแก๊สโมเลกุลของของเหลวหรือโมเลกุลของของแข็งแต่แสงเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเลยไม่มีตัวกลางฉันก็ไปไหนมาไหนได้นี่คือแสงนะครับทีนี้มาดูที่การมองเห็นของคนเราครับทุกคนรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดไม่มีแสงเราก็มองไม่เห็นจินตนาการครับนึกภาพตอนนี้ข้างนอกเป็นตอนกลางคืนเป็นคืนเดือนดับไม่มีแสงดาวไม่มีแสงจากดวงจันทร์แล้วไฟในห้องเราก็เกิดดับพึบลงมาครับเอาละครับทุกคนก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยจริงไหม บ้านเรามองเห็นได้เพราะเรามีแสงนะครับมีแสงออกจากดวงตาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับดวงตาของเราเนี่ยเป็นอวัยวะทำหน้าที่แค่รับแสงเท่านั้นครับแต่ว่าแสงจากแหล่งกำเนิดเนี่ยแหละครับมันจะเดินทางไปตกกระทบชนกับวัตถุครับหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือจะพาภาพของวัตถุนั้นเข้าสู่ดวงตาเราสรุปว่าน้องมองเห็นหน้าจอคอมได้เพราะหน้าจอคอมปล่อยแสงเข้าดวงตาน้องน้องมองขึ้นไปครับนู่นครับบนเพดานเรามองเห็นเพดานได้เพราะว่ามีแสงไปตกกระทบเพดานและสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเรานั่นเองครับเอาละครับทุกคนครับลองนึกภาพย้อนกลับไปในอดีต ยุคไหนดีอู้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 กะอู้อู้ฮ่าฮ่ายุคสมัยนั้นเลยครับตอนที่เรากำลังแบบล่าล่าเสือนะครับล่าสัตว์ล่าแมมมอธกินนะครับเคยสงสัยไหมครับว่าคนในยุคนั้นเนี่ย ถ้าเขาอยากจะรู้ว่าตัวเองหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเขาทำยังไงอ่า ไม่เหมือนยุคนี้นะนี่เลยหยิบกล้องมือถือขึ้นมาเลยเอ้ยโอเคเออหน้าตาก็ดูดีนะปิดแอปก่อนปิดแอปด้วย <laughs> ปิดแอปก่อนนะฮะคนสมัยก่อนเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเองหน้าตาดูดีขนาดไหนสวยหล่อขนาดไหนเขาทำยังไงครับในอดีตตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะพี่แม็กนะเดาว่านะครับเราจะต้องเป็นการใช้การสะท้อนกับอะไรดีอ่าแหล่งน้ำครับโอ้เป็นแม่น้ำน้ำตกที่มันไหลเชี่ยวใช่ไหมอันนั้นมันมองไม่เห็นนะฮะก็เอาน้ำตักใส่นะฮะภาชนะอ่ะวางให้นิ่งๆแล้วก็ไปชะโงกหน้ามอง เฮ้ยเฮ้ยเออเห็นหน้าตาตัวเองแต่ถ้าถามหน่อยเห็นชัดไหมไม่เห็นแบบถึงรูขุมขนไหมไม่อ่ะก็เห็นหน้าตัวเองได้แค่คร่าวๆทีนี้เราผ่านเวลาไปครับเรากลับมาที่ประมาณยุคสัก หกพัน ปีก่อนคริสตศักราชนะครับบริเวณแถบเมโสโปเตเมียนะครับเริ่มมีการนำหิน obsidian นะครับใครเรียนวิชาโลกและดาราศาสตร์มาจะรู้จักหิน obsidian นะครับซึ่งมันจะเป็นหินแก้วภูเขาไฟมันจะสีดำๆมันจะเงาเงาอ่าดำดำเงาเงาก็ขัด ขัดเลยขัดเลยพอขัดปุ๊บนึกถึงลูกแก้วสีดำอ่าแม่หมอมาแล้วแม่หมอมาแม่หมอมาลูกแก้วสีดำครับเราก็เอามาส่องหน้าตัวเองได้เออโอเคเห็นอยู่เห็นอยู่อ่ะแต่เหมือนเดิมเห็นชัดไหมมันก็ไม่ชัดคนสมัยก่อนก็เห็นหน้าตัวเองได้ประมาณเท่านี้แหละนึกออกไหมครับผ่านไปอีกหลายพันปีครับประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราชนะครับบริเวณประเทศจีนรวมถึงในบริเวณของอียิปต์นะครับในปัจจุบันนะครับก็มีการนำสำริดนะครับสำริดเนี่ยเป็นโลหะที่มนุษย์เราเนี่ยใช้ในยุคก่อนที่จะแบบว่ามีเหล็กที่แข็งแรงนะฮะก็ใช้สำริดมาก่อนครับก็ขัดขัดขัดครับ ถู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 จนขึ้นเงาเหมือนกันครับอ่ะขึ้นเงาปุ๊บก็เริ่มเห็นหน้าตัวเองมีการทำไมเอ่ยมีการสะท้อนเกิดขึ้นอ่าโอเคผ่านเวลามาอีกยาวนานเลยครับทุกคนครับในที่สุดเราก็สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าแก้วได้โอ้แก้วมันสร้างยากหรอคะพี่แม็กคะยากครับสมัยก่อนเนี่ยการสร้างแก้วเนี่ยเป็นความลับเลยนะฮะสร้างอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งห้ามคนในอ่ะคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าโอ้เป็นความลับเลยเดี๋ยวใครมารู้วิธีการสร้างแก้วเนี่ยเดี๋ยวมีคู่แข่งไม่ได้นะครับพอสร้างแก้วเป็นปุ๊บเนี่ยก็ทำแก้วเป็นแผ่นได้เอาประหลอดไปเคลือบด้านหลังเอ้ยคราวนี้เกิดอะไรขึ้นจากที่เป็นแผ่นแก้วก็กลายเป็นแผ่นกระจกและคราวนี้เราก็ได้เห็นหน้าตัวเองแบบชัดเจนกันสักทีหนึ่งครับว้าวทำไมหน้าตาดีขนาดนี้เนี่ยนะครับถ้าทุกคนรู้ไหมครับว่าการสร้างกระจกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำให้เราเห็นหน้าตัวเองเหมือนความเป็นจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรการจะสร้างกระจกนะครับให้เรียบแบบอุดมคติเลยเรียบแบบเรียบสุดๆเลยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยากแม้กระทั่งกระจกที่น้องใช้ส่องหน้าตัวเองทุกวันนี้นะครับคิดว่ามันเรียบเป๊ะพอดีไหมครับ มันก็ไม่ มันมีความบิดเบี้ยว มันมีความโค้งสักเล็กน้อยไอ้ความโค้งเล็กน้อย ความบิดเบี้ยวเล็กน้อยนี้แหละฮะ มันทำให้สเกลนะครับ หรือว่าอัตราส่วนของหน้าเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงไปจากความเป็นจริงเล็กน้อย แสดงว่าเวลาเราเห็นหน้าตัวเองในกระจกเนี่ย โอ้โห เราไม่เคยเห็นของจริงเลยนะครับ ต้องมีความบิดเบี้ยวสักนิดหนึ่งแน่ๆ ทีนี้กระจกที่ส่องแล้วนะครับ เราจะเห็นตัวเองแบบว่าอืมทำไมวันนี้เราดูแบบเฮ้ย เราหุ่นดีขึ้นนะเนี่ย เอ้ย นะฮะ เราแบบว่าหน้าเรียวขึ้นนะเนี่ยนะฮะ กระจกเนี่ยนะฮะ สามารถหลอกตาเราได้ แต่ว่าเขาไม่ได้หลอกตาเราจนแบบว่าจากที่เราตัวใหญ่มากนะครับ แล้วกลายเป็นแบบผอมอย่างนี้เลย ทำได้ไหมทำได้อะแต่อย่างเงี้ยมันก็รู้สิว่าว้ายกระจกนี้ไม่สมจริง เขาจะแอบบิดบิดดัดดัดกระจกให้มีความโค้งนิดหนึ่ง เราก็จะดูพร้อมเพรียวลงมานิดหนึ่ง หน้าเรียวนิดหนึ่งอ่ะเป็นไงใส่เสื้อผ้าปุ๊บดูสวยดูหุ่นดี กระจกที่ว่านี้เป็นกระจกแบบไหนครับ มาทำความรู้จักกระจกสามแบบครับ กระจกแบบแรกที่น้องส่องก่อนออกจากบ้านทุกวันก็คือ กระจกเงาราบ กระจกเงาราบ สมมุติถ้าเป็นกระจกเงาราบแบบราบเรียบจริงๆเลยนะ น้องจะเห็นตัวเองเหมือนความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่อย่างที่บอกมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมไม่ได้ก็อาจจะแบบว่านิดหน่อยอ่ะไม่รู้สึกอะไรมากหรอกก็โอเคเนี่ยแหละเราตัวจริง แต่ว่าพอเราไปลองเสื้อผ้า เอาชุดนี้ครับเอาชุดนี้ครับแบกไปเลยลองปุ๊บแขวนปั๊บส่องปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยกระจกแบบนี้เป็นกระจกโค้งเว้าหรือโค้งนูนนี่ครับใครรู้บ้าง เอาละครับมาดูกันก่อนนะครับกระจกโค้งเว้ากับโค้งนูนต่างกันอย่างไรกระจกโค้งเว้าเนี่ยคือความโค้งเนี่ยมันจะล้ำเข้าไปในตัวกระจกนะครับก็เหมือนกับคนยืนเขมวพุง <gasps> ยืนเขมวพุงอ่ะเว้าไหมเว้าเลยนะครับกระจกโค้งเว้าเนี่ยจะสามารถเกิดภาพได้หลายแบบเอาละครับดึงความรู้ของวิทยาศาสตร์ม.ปลายม.ต้นมาใช้กันได้เลยนะครับถ้าเราวางวัตถุเอาไว้ไม่เกินจุดโฟกัส สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นเป็นภาพเสมือนนะครับหัวตั้งขนาดใหญ่ นะครับโอเควิธีการใช้กระจกเว้าแบบนี้ก็คือน้องจะไปตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอางอ่าจะมีกระจกสองด้านด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกราบน้องก็ส่องก่อนเลยหน้าเราก็โอเคนะรูขุมขนก็ไม่ใหญ่นะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ พนักงานจะเดินมาแล้วบิดกระจกอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นกระจกขยายภาพซึ่งคือกระจกโค้งเว้าและหน้าน้องจะอยู่ใกล้กับกระจกใกล้กว่าระยะโฟกัสตรงจุดนี้แหละครับจะทำให้ภาพของเราขยายใหญ่ขึ้นน้องก็จะพบความจริงว่าอืมต้องซื้อครีมแล้วแหละ <laughs> ต้องซื้อแล้วแหละเพราะว่าเขาบิดปุ๊บโอ้โหรูอะไรครับเนี่ยพนักงานเริ่มทำการขายครีมทันทีเลยอ่าโอเคไหมแล้วก็แสงนะครับตรงที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางเนี่ยจะไม่ใช่แสงสี นวลนวล เหลืองเหลืองอุ่นๆไม่เพราะแสงนั้นจะทำให้รู้สึกแบบว่าอ๋อหน้าเราเนี่ยมันก็ผิวเรียบเนียนนะฮะเขาจะเป็นไฟนะฮะสีแบบนะฮะนี่เลยสีแบบเย็นๆสีออกฟ้าฟ้าขาวขาวๆมันจะสะท้อนความเป็นจริงออกมาโอ้โหตายแล้วผื่นแดงโอ้ตายแล้วฝ้าจะขึ้นแล้วเริ่มมีฝ้าแล้วเนี่ยอ่าโอเคเห็นไหม <laughs> ว่าเรากำลังโดนเขาเล่นอยู่นะฮะมันซื้อให้หมดเลยเขาขายอะไรซื้อเลยนะครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนพี่นะครับผมอยากรู้เรื่องแต่งตัวอ่ะใจเย็นกระจกโค้งเว้าเมื่อกี้เนี่ยเราวางไม่เกินจุดโฟกัสกระเถิบมาวางที่จุดโฟกัสจังหวะเนี้ยเอาภาษาชาวบ้านนะภาพจะหายไป น้องจะเห็นแบบเบลอทั้งกระจกเลยเอาอยู่ไหนอะที่เรายืนอยู่เนี่ยอยู่ไหนหน้าเราหายไปไหนแล้วเราถอยออกห่างจากกระจกอีกนิดนึงครับถอยออกมาไกลกว่าระยะโฟกัสอีกสักเล็กน้อยเราจะได้ภาพนะครับที่เป็นภาพหัวกลับนะเป็นภาพหัวกลับขนาดใหญ่ครับผมถอยออกมาที่จุดศูนย์กลางความโค้งจะได้ภาพหัวกลับขนาดเท่ากับวัตถุเท่ากับหน้าเราเลยถอยออกมาปุ๊บนะครับจะได้เป็นภาพหัวกลับขนาดเล็กๆเพราะฉะนั้นกระจกโค้งเว้าจะสามารถเกิดภาพได้หลายแบบแต่ทั้งหมดที่พี่พูดมาเนี่ยนะครับมันยังไม่มีภาพที่เป็นขนาดเล็กเลยจริงไหมครับนะเป็นขนาดเล็กที่นะฮะหัวตั้งเหมือนกับวัตถุแสดงว่าการที่เราไปส่องกระจกนะครับในร้านที่เขาขายเสื้อผ้าเราจะเห็นตัวเองหัวตั้งอ่าหัวตั้งแล้วตัวผอมลงก็คือทำไมขนาดเล็กลงถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยจึงใช้กระจกเว้าไม่ได้ต้องใช้กระจกนูนแต่กระจกนูนเนี่ยใครนึกไม่ออกนะน้องๆลองไปดูตามสี่แยกหรือไม่ก็สามแยกในซอยนะเวลาน้องขับรถในซอยแคบๆเนี่ยน้องจะออกจากซอยเนี่ยนะครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะมีความลุ้นเฮ้ยจะมีรถมาไหมเนี่ยจะมีรถมาไหมเนี่ยไม่ต้องลุ้นน้องมองตรงเสาไฟฟ้าจะมีอะไรเอ่ยสีส้มๆเป็นวงกลมๆมันคือกระจกนูนอ่ากระจกนูนเนี่ยจะช่วยดึงภาพกว้างๆให้ย่อลงมาอยู่ในกระจกเล็กๆแสดงว่าภาพต้องมีขนาดเล็กลงใช่ไหมใช่ใช่ขนาดเล็กลงไม่พอเวลาน้องส่องกระจกที่อยู่ตามแยกเนี่ยน้องเห็นภาพหัวตั้งหรือภาพหัวกลับ โอ้โหถ้าเห็นภาพหัวกลับเนี่ยคือไม่รู้เลยนะครับ <laughs> ว่าแล้วเราจะขับรถไม่ตกลงรถมาไม่มาภาพมันหัวกลับอยู่มันดูยากเป็นภาพหัวตั้งขนาดเล็กดังนั้นครับในกระจกที่อยู่ในตามร้านรองเสื้อผ้าเนี่ยเป็นกระจกนูนแต่นูนเยอะมากหรือนูนน้อยๆนูนเยอะๆหรือนูนน้อยๆอ่ะอย่าไปนูนเยอะครับเพราะถ้านูนเยอะปุ๊บน้องจะเห็นตัวเองสภาพเหมือนกับกระจกตามแยกซึ่งมันไม่ต้องการอย่างนั้นต้องการแค่แบบว่าให้เห็นตัวเองแคบลงนิดนึงจากขณะนี้ก็เอ้ยเออแคบลงนิดนึงนึกออกไหมฮะและทุกคนลองสังเกตนะครับว่านอกจากใช้กระจกนูนในการทำให้ตัวเราดูผอมมากขึ้นเล็กน้อยแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะในห้องลองเสื้อผ้าเขาใช้แสงสี ขาวสีฟ้าแสงเย็นๆแบบว่าให้เห็นทุกรายละเอียด detail ชัดเจนเลยไหมคำตอบก็คือไม่นะครับคือเขาก็จะใช้แสงสีนวลๆนะครับแบบว่าสีนวลๆออกโทนนะครับอุ่นๆนิดนึงนะครับให้เราเห็นหน้าเราก็เนียนๆผิวก็เนียนๆเสื้อผ้าก็แบบเป็นไงเอ่ยนะฮะอาจดูแบบสีโทนอบอุ่นนะครับแบบนี้ก็จะแบบให้ความรู้สึกน่าซื้อมากยิ่งขึ้นแต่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 อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันก็ไม่ใช่เคสแบบนี้เสมอไปเพราะถ้าเกิดเราอยากจะขายเสื้อผ้าในแนวสีสันสดใสอ่าเราต้องใช้แสงโทนนะฮะขาวๆฟ้าๆนะครับดึงขับเฉดสีออกมาให้มันดูแบบว่าสีเนี่ยนะอืมนะสีแบบว่าเข้มๆเลยนะฮะก็แล้วแต่นะครับรวมถึงในการถ่ายแบบต่างๆเสื้อผ้าแฟชั่นหรือห้องลองนะครับที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นห้องลองที่แบบว่ามีการออกแบบมาเป็นอย่างดีจะไม่ได้มีแค่ไฟแค่ดวงเดียวนะฮะที่ฉายลงมาบนร่างกายน้องแต่อาจจะมีทั้งไฟด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังครับด้านหน้าก็ให้หน้าเราสว่างด้านข้างเพื่อตัดเงาตัดเงาเห็นหน้าตัวเองเกลี้ยงเกลาโอ้โหจิตใจมนุษย์เนี่ยนะมันเปลี่ยนแปลงไปตามภาพที่เห็นจริงไหมครับและมีการใช้แสงไฟด้านหลังยิงลงมาครับเพื่อให้เสื้อผ้าหรือชุดเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปลองเสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดูดีจังเลยต้องซื้อแล้วต้องซื้อแล้วอ่ะจะซื้อก็ไม่ว่าแต่ขอให้รู้เอาไว้ว่าได้ถูกออกแบบเอาไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนครับนี่แค่เรื่องของแสงที่เกี่ยวข้องกับการส่องตัวเองในกระจกยังสนุกขนาดนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบความรู้วิทยาศาสตร์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตามกันในรายการสอนศาสตร์ Physics นะครับแล้วพี่แม็กจะเอาเรื่องดีๆมาเล่าทุกคนฟังอีกนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ